สวัสดีครับผม พบกับผมนะครับคมบ้านภูนะครับ คมบ้านภูโกเว Channel นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมา Great and Grand Sweet Destination นะครับ เขาเรียกว่าเป็น ที่อะไรนะ เขาเรียกอย่าง
อะไร
มี เอ่อคล้ายๆบ้านขนมหวานอะไรประมาณนี้
คาเฟ่ขนมหวาน
คาเฟ่ขนมหวานประมาณนั้นนะครับ จะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ตรงนี้ก็มาไม่ยากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูในรายละเอียดนะครับ ว่าเส้นทางการเดินทางนี้รายละเอียดเป็นยังไง ผมจะลงไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบ้านคาเฟ่ขนมหวานกันเลย
เธอมันคุ้มไหมเนี่ย
มีพื้นที่อยู่ไม่เยอะนะนิดเดียว
ถ้ามันคนละสองร้อยแบบเข้าเข้าไหมไม่ต้องเข้าหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องไปดูก่อน ค่าเข้าไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่
ว่าคนเยอะเขาด้วย ไปส่งผลิตคาเฟ่ดีกว่า
เติมเติมบัมบัมพะละลำพัมพัม
คนมันเยอะอะ
พัมพัมพัม
เอาจริง
พัมพัมพัมพะละลำพัมพัมติดเส้นสามสิบหกนะครับ ตรงนี้ ไม่รู้ว่าอาจจะเต็มหรือเปล่า จำกัดจำนวนการเข้าช่วงโควิดเธออย่าดึงแขนมันโยก ไปถามดู นี่ครับทางเข้าอยู่นี่
ๆนี่เห็นไหมมีจำหน่ายบัตร
เดี๋ยวเรา
คืออะไร
ไป สอบถามแล้วก็ลงทะเบียนก่อน
ดูเด็กอะไร
ผู้ใหญ่แปดสิบเก้าวันหยุดหนึ่งร้อยยี่สิบมาดูนี่ค่าบริการ
นี่คือค่าเข้าแล้วถ่ายรูปเลยไหมหรือไม่ใช่นะ
ราคาบัตรผ่านประตู ก็นี่ไง เดี๋ยวไปถามเขา อันนี้คือค่าผ่านประตูใช่ไหมครับ
โซนถ่ายภาพค่ะ
โซนถ่ายภาพหนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
เอาคือจ่ายขายราคานี้ก็คือเข้าไปถ่ายภาพอะไรได้เลย
ค่ะ
โอเค เอาไหม หนึ่งร้อยยี่สิบผู้ใหญ่
สามคนผู้ใหญ่สองค่ะ
อันนี้ค่าบริการนะครับ เดี๋ยวไปลงทะเบียนก่อน สำหรับผู้ใหญ่เนาะ ลงทะเบียนเขียนคนเดียวก็ได้มั้งสองคน เมื่อกี้ก็สอบถามเขาดูนะครับในการค่าค่าบริการ มีเด็กแบบเด็กที่ว่าให้ความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเซนนะครับ เข้าฟรีเนาะแต่ว่าเด็กถ้าสูงหนึ่งร้อยเซนถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนเนี่ยหกสิบหกบาท สำหรับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ผู้ใหญ่เก้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับหกสิบหกบาทแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทสำหรับผู้ใหญ่ โซนนะครับ เดี๋ยวรอแฟน ลงทะเบียนแล้วก็ ไปจ่ายตังค่าเข้ากัน คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะ เตรียมตังก่อนเตรียมตังก่อน รอแฟนลงทะเบียนช่วงโควิดนะครับ ไทยชนะ โอ้ย อันนี้คนเยอะอยู่นะ เอาเดินไปจ่ายตังค์ สามร้อย ซื้อบัตร คนละร้อยยี่สิบ ผู้ใหญ่สองท่าน Yes tourist อันนี้ เด็กต่ำกว่าหนึ่งร้อยเซนนะครับเข้าฟรี ถ้าหนึ่งร้อยหนึ่งเซนขึ้นไปหกสิบหกบาท สำหรับ จันทร์ ถึงศุกร์นะครับแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณนี้
ข้อมือก่อนเข้า
ก็ซื้อบัตรก็จะได้ตัวนี้มา ติดข้อมือก่อนเข้า
โดนแม่บิด
ติดข้อมือนะครับ โซนนี้เข้าถ่ายรูปข้างในไหมครับ โอเค ได้ข้อมือแล้วเราก็เข้าไปถ่ายรูปกันได้เลยนะครับ ถ้าผ่านทางนี้นะ เดินไป เข้ามาแล้ว แดดร้อนมากเลย นี่นะครับ มันก็โอเคอยู่นะสถานที่
แต่มันร้อน
แต่ว่าแดดโคตรแรงเลย แรงมากๆ ไม่เพราะมันไม่มีร่ม ไม่มีต้นไม้เลยนะครับ มีแต่ร่มแบบร่มเงาของอาคารตัวอาคารนะ เราจะไป ถ่ายวิดีโอก่อนหรือถ่ายรูปก่อน
แล้วก็ไปถ่ายวิดีโอก่อนหน่อยไป
โอเค
คือมันร้อนมากเลย
ขอร่มหน่อย
เขาจะไปนั่งรอตรงนั้น
นั่งรอ เอาร่มมาฉันจะไปสำรวจพื้นที่ก่อน โอ้ โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมก่อนนะครับ แดดมันร้อนเนาะ เดี๋ยววนขวานะครับ อันนี้โซนนี้ ก็เด็กๆก็น่าจะชอบเนาะ เดี๋ยวแฟนไปนั่งรอตรงนี้ มันร้อน โซนนี้นะครับ นี่ แนะนำให้มาช่วงเช้ากับช่วง เย็นๆดีกว่าเนาะจะได้แดดไม่ร้อนมาก แต่ถ้าใครไม่ไม่ไม่กลัวแบบว่า ไม่กลัวแดดเนาะ ก็มาได้ วันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คนก็ พอสมควรหนึ่งนะ ก็พอมี เยอะอยู่ แต่ว่าถ้าแดดไม่เยอะขนาดเนี้ยมันก็น่าจะแบบว่า คนเยอะกว่านี้ อันนี้แดดโคตรร้อน แดดโคตรร้อนนะครับ โอเค อ่ะพาไปดู บ้านขนมหวานคาเฟ่ นะครับ พื้นที่มีประมาณ ตีตีเป็นหนึ่งไร่นะ ตรงนี้ ก็ประมาณหนึ่งไร่ครับ ผมจะพาเดินอ้อมมาดูนะ ออกแนวสไตล์ผู้หญิงเนาะขนมหวานช็อกโกแลต ไอศครีม เป็นโซนเป็นโซนไปนะครับ ก็ใหญ่อยู่นะ ถ่ายรูปโอ้โหแบบ ถ่ายไม่ไหวอะ โอ้ลมพอมีนะครับลม นี่โซนด้านล่างเป็นแบบนี้ โอ้ลมแรงมากเลย โซนด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับ แจ่มทั้งนั้นเลย ขาวมากครับโอ้ ขาวมากเลย ไอ ไอศครีมนะขาวอ่ะ หรือใครมองเห็นอย่างอื่นขาวก็แล้วแต่ แล้วแต่นะครับผม เราไปดูกันเลยทางนี้ พาเลาะพาเลาะวันนี้ แฟนไม่มาด้วยแฟนร้อน นี่เลยนะครับ โซนก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะ อันนี้ไอไอศครีมยักษ์ ไอศครีมยักษ์ฝั่งนี้
มาแล้วป้า ป้าน้องตูน ตูนตูน
ไปดูฝั่งข้างล่างดีกว่า นี่มีบ้านคุกกี้รันด้วยอืม น่ารักเปล่า คุกกี้รันนะครับคุกกี้รัน
ต่อไปต้องแดก
แดดร้อนโคตรๆแต่ก็คุ้มอยู่นะ ผู้ใหญ่ ร้อยยี่สิบนะครับมีมุมถ่ายรูปคือ เยอะมากอ่ะคุณจะถ่ายตรงไหนก็ได้แล้วแต่คุณอ่ะ คุณจะตีลังกาถ่ายนอนถ่ายก็ได้ครับผม ก็แล้วแต่อ่ะประมาณนั้นอ่ะ เดี๋ยวดูโซนนี้มาลงอันนี้ผมเดินวนขวาลงมานะมีบ้านน่ารักเลย อือหือดีมากเลยนะครับ แจมแจม มาดูด้านล่างนี่โซน อันนี้โซน ไอศกรีม มีเยอะมากเลย พัทยา ต้นถ้าตรงข้ามเนี่ยจะเป็นฟาร์มแกะนะครับตรงนู้นน่ะ ก็สวยอยู่นะฟาร์มแกะพัทยา แล้วก็ริมแม่น้ำ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะตรงนู้นน่ะ นั่นพัทยาชีฟฟาร์ม ฟาร์มแกะนะครับ โอ้ยลมแรง นี่บ้านขนมหวาน เราไปดูก่อกันดีกว่า อันนี้เด็กๆน่าจะชอบนะสาวๆแต่งตัวสวยๆน่ารักน่ารักเข้ากับเทรนแล้วก็มาถ่ายรูปกัน นะครับ ไปต่อกันเลย โอ้เดี๋ยวพาขึ้นไปดูตรงนี้ ว้าว นี่ ลมแรงนะครับ มีน้ำไม่ได้ทำเป็นเขาทำเป็นน้ำตกอะตรงเนี้ย ตรงนี้ทำเป็นน้ำตกนะครับ นี่ทำเป็นน้ำตกนะ มีประมาณหนึ่งสองสามขั้นนะครับน้ำตก มีประมาณสามขั้นน้ำตก เค้กท่าถ่ายรูปกันไปเนาะ ส่วนโซนนี้เป็นไอศครีมยักษ์ข้างบนขึ้นไปได้นะข้างบน ขึ้นไปได้นะข้างบน เป็นปูนนะครับวัสดุเขาทำเป็นปูนเนาะ ปูนทำเป็นรูปไอศครีมแล้วก็ ทาสี อืม ส่วนนี้เป็นบ้านคาเฟ่ นี่ไอศครีมยักษ์เดินลอดใต้ได้ เข้าร่มกับรับร้อนร้อนมากๆเลย นี่โซนข้างล่าง เอาแชะหนึ่งสองสามสวยแล้วค่ะถ้ายอดมากเลย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ถ้าจะขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปตรงนี้เดี๋ยวค่อยถ่ายดูอีกทีนะครับ ทางขึ้นนะ บนบนบนบันได ครับผม ติดตามได้ที่ช่อง YouTube นะครับ คมบ้านภูโกอเวครับผม มีทักทายมี เอฟ ซี ทักทายด้วยเมื่อกี้ แล้วก็มีโซนนี้ครับ โซนนี้โซนนี้ ใหญ่อยู่นะโซนเนี้ย เป็นบ้านขนมเค้กโห แต่นางแบบเราร้อน ยีร่มอยู่ ก็ร้อยยี่สิบบาทเข้านะคุ้มนะครับคุ้ม คุณจะได้รูปไม่ต่ำกว่าห้าร้อยรูปแน่นอน ถ้าคุณขยันถ่าย <laughs> วันนี้ผมจะเป็นมือกล้องให้แฟนอีกนะครับ หลังจากที่ถ่ายวิดีโอเสร็จแล้ว มีน้ำตก แจม แดดร้อนโคตรๆอันนี้ผมกางร่มนะถ่ายวิดีโอเนี่ย เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้นะครับ โซนน้ำตกเรา ร่มเย็นดี โอเคโอเคโอเค โอเค โอเค โอเคโอเคสวัสดีครับผมคมบ้านพูนะครับวันนี้จะพามา go away go away คาเฟ่สวนคาเฟ่น้ำหวานคาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่อะไรวะเนี่ย สีนี่โคตรสวยเลย อันนี้ผมเดินอ้อมมาก็จะ ถึงจะหมดแล้วนะ เดินอ้อมมาฝั่งนี้ นี่เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับโอ้โหลมลมก็แรงอยู่นะ ลมแรงอยู่นะครับ อันนี้เป็นโซนเอ่อขนมเค้ก ก็มีคนถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย ใครไม่กลัวร้อนรับรองได้รูปสวยๆแน่นอนนะครับส่วนใครกลัวร้อนเนี่ยก็ รอแดด แดดร่มลมตกก่อนแล้วกัน โอเคนะครับตรงนี้ คนก็อยู่ในระดับหนึ่งนะ ส่วนมากก็กลัวแดดกันอยู่ยังไม่ออกนอก นอกร่มสตรอเบอรี่สวยงามสวยงาม เราอ้อมมาทางนี้แล้วจะกลับมาวนที่เดิมแล้วโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยลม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 แรงมากเลยเราจะไปหาแฟนแล้วแหละ นี่โซนนี้นะครับ ก็จะมีสาวๆน่ารักน่ารักถ่ายรูปกัน ไปเก๊กท่ากันไป โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครจะมาก็ ผมว่าไม่แพงนะร้อยยี่สิบก็มุมขนาดนี้ ก็พอได้นะครับ เดี๋ยวทาง แอดมินคมบ้านภูนะครับจะไป ถ่ายรูปที่สวยให้ดูเดี๋ยวจะลงในเพจอีกทีหนึ่งนะครับเพจเลาะไปมั่วทัวร์กินเที่ยวแล้วฝากกดติดตามที่เพจ Facebook ด้วยนะครับ ยังไงก็มาประมาณนี้แล้วก็จะได้ไปถ่ายรูปกันแล้วแฟนตั้งรอนานแล้วโอเค แดดร้อนมากนะครับไปกางร่มถ่าย ไม่งั้นมันไม่ได้ แดดโคตรร้อน ประมาณนี้ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันแฟนงอนมากเลย แล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ